สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาเจอกับยายตุ๋ยอีกแล้วจ้ามื้อนี้ยายตุ๋ยมานั่งอยู่กับพ่อใหญ่ เอางานมาเฮ็ดอยู่กับเราจ้าพี่น้องเอาของที่เรามัก ที่เราอยากเห็นนั่นล่ะพี่น้องจ้า ก็เป็นพวกของสะสมของเรา ก็เอามาเฮ็ดอยู่ใกล้ๆเราเราบ่ปากบ่เว้าหยังดอกพี่น้อง นั่งให้เรานั่งเบิ่งซื่อๆยายตุ๋ยก็เฮ็ดบ่เป็นดอกแต่ว่าก็สิเอามาเปิดให้เราเบิ่งอะพี่น้องเป็นของสะสมของเก่าอิหยังของเราเป็นพวกสตงสแตมป์อิหยังหมู่นี้ล่ะ เราก็นั่งอยู่ซื่อๆพี่น้องเราบ่เว้าดอกมื้อนี้เขาเอา ออกมานั่ง อยู่วีลแชร์เพราะปกติแล้วเขาก็สิเอาเราไว้เตียง มื้อเช้านี่ตอนที่ยายตุ๋ยลงมา เราก็เลย เหลียวเบิ่งหน้ายายตุ๋ยเหลียวเบิ่งแล้วเราก็เลย ซี้มาใส่รถเข็นเราอะพี่น้อง เราบอกว่าเราก็สิแม่นอยากออกมาอยู่รถเข็นนั่นล่ะเราบ่อยากนอนเตียงเราบ่อยากอยู่เตียงเราเคยบอกยายตุ๋ยตั้งแต่โดนแล้วเราว่า คันฉันนอนอยู่เตียงมันมันคือคนที่ใกล้สิตาย <laughs> ว่าซั่นเราว่าพี่น้องเราเลยบอกว่าเราบ่อยากอยู่เตียงเราอยากออกมานั่งอยู่ข้างนอกว่าซั่น นั่งก็นั่งอยู่จั่งซี้ล่ะยายตุ๋ยก็มานั่งอยู่กับเรา หาแนวมาเฮ็ดให้เราเบิ่งอะพี่น้อง มื้อวานนี้ยายตุ๋ยเฮ็ดคลิปไปจ้าพี่น้องที่บอกว่าพ่อใหญ่เลากินข้าวบ่ได้กินน้ำบ่ได้เนาะ บัดนี้ก็มีพี่น้องหลายๆคนเพิ่นก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาให้คำแนะนำ ยายตุ๋ยก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อพี่น้องทุกคน ก็ด้วยความเป็นห่วงพ่อใหญ่เนาะจ้า อันมื้อวานนี่ก็เป็นตานั่นอีหลีเด้อพี่น้องที่ยายตุ๋ยก็จนว่าสั่นจนว่าตกใจพู้นล่ะเพราะว่า ข้าวเลาก็บ่กินน่ะนะพี่น้องอ้าปากเลาก็บ่อ้าดูดน้ำเลาก็บ่ดูดบัดนี้บัดมื้อมื้อมื้อวานนี่จ้าพี่น้องมื้อวานนี่ตอนตอนเช้าเขาก็เอาเลาไว้เตียงคือเก่าล่ะเขาบ่ได้เอามานั่งวีลแชร์เนาะเพราะว่าเขาบอกว่าเลารู้สึกว่าเลาสิอ่อนแอหลาย ตอนเช้าก็บ่เว้าเด้พี่น้องกับยายตุ๋ยก็ป้อนข้าวเลาปกติก็ป้อนข้าวก็เหลียวเบิ่งหน้ายายตุ๋ยเหลียวเบิ่งซื่อๆก็บ่ปากบ่เว้าบ่ยิ้มบ่หยัง บัดนี้ตอนแลง ตอนแลงบัดนี้ลูกสาวยายตุ๋ยก็เลยมาคุยนำพี่น้องเห็นเห็นหน้าลูกสาวยายตุ๋ยควักมือใส่เขาย่างผ่านควักมือใส่ ควักมือเอิ้นเขาให้เขามาหา บัดนี้เขาก็เข้ามาก็มาคุยนำ คุยนำบัดนี้ อันลูกสาวยายตุ๋ยน่ะก็เลยเอาอั่นหนูอั่นแฮมสเตอร์ให้เพิ่นเบิ่งพี่น้องอยู่ในนั้นเพิ่นเคยบอกเนาะว่า เพิ่นอยากเลี้ยงเพิ่นอยากได้หนูแฮมสเตอร์ว่าซั่นว่าเพิ่นว่ามันน่ารักเพิ่นอันนี้เพิ่นเว้าตั้งแต่ เอ่อโดนมาแล้วเนาะจ้ะ ลูกสาวยายตุ๋ยก็เลยหาแนวมาล่อ เอาอั่นเอาเอาอั่นวิดีโอหนูแฮมสเตอร์ให้เบิ่งเพิ่นดีใจพี่น้อง หัวเต๋อหัวเตินอันยายตุ๋ยว่ามันเอ้า พ่อใหญ่คือหัววะปกติแล้วนี่สิบ่ปากบ่เว้ากับยายตุ๋ยนะพี่น้องบัดนี้เสียงคุยกันเสียงคุยกันกับลูกสาวลูกสาวยายตุ๋ยก็เลยว่าแม่คือจั่งว่าอั่นป๊าป๊าเว้าบ่ได้ว่าซั่น เอาเราก็บอกบ่ได้เราบ่เว้าอีหลีนี่แหล้วเราก็บ่เว้ากับแม่อีหลีนี่แหล้วก็เลยว่า เราเว้าอยู่เด้ว่าซั่นลูกสาวว่านี่เห็นบ่นี่เอาหนูให้เราเบิ่งเราหัวนี่ว่าซั่นว่าลูกสาวว่ายายตุ๋ยก็เลยคิดว่า เออต้องหาแนวมาล่อสิคือเด็กน้อยพี่น้องจ้า บัดนี้สิคือเด็กน้อยสิหาแนวมาล่อยายตุ๋ยก็เลยได้โอกาสนี่หาแนวที่เรามักนี่ล่ะเอามามาล่อนี่ก็เบิ่งอยู่เด้พี่น้องนี่ เป็นพวกสแตมป์เป็นพวกของสะสมเรานี่ยายตุ๋ยพยายามที่สิหามาให้เรามา แบบมาเปิดหูเปิดตาเรา <laughs> เราบ่ได้เฮ็ดเองเราก็คิดว่าเราสิมีความสุขนะพี่น้องได้เห็นของที่เราเราฮักอะเนาะ อัน ยายตุ๋ยคิดว่าน่ะพี่น้อง สงสัยสิเกี่ยวกับไปน้ำตาลเราลดนำคือจั่งใดก็บ่รู้เนาะเพราะว่าเราเป็นเบาหวานน่ะพี่น้องเราเป็นเบาหวาน อันพี่น้องบางคนเพิ่นก็ถามมาเนาะว่านั่นว่าพ่อใหญ่เราเป็นอิหยังว่าซั่นว่าเราป่วยเราเป็นหยัง ยายตุ๋ยสิอั่น เอ่อก็สิเท้าความไปก่อนนะจ๊ะว่าพ่อใหญ่เราเป็นเป็นไอ้อัมพาตนะจ๊ะเป็นสโตรกอยู่ตั้งแต่ปีสองศูนย์หนึ่งสามจ้ะพี่น้องคือหลังจากเราเป็นสโตรกมาเราก็ย่างบ่ได้จ้ะพี่น้องก็ไปไสมาไสบ่ได้ยายตุ๋ยก็ดูแลเราอยู่จั่งซี้ล่ะเนาะ แต่ว่าเบาหวานนี่ก็เป็นหลายพี่น้องเบาหวานนี่ ช่วงที่เราบ่อั่นกินข้าวนะพี่น้องช่วงที่เราบ่อ้าปากกินข้าวกินน้ำนะ ยายตุ๋ยคิดว่ามันอาจสิเป็นไปได้ว่าน้ำตาลเราลดพี่น้องเพราะว่ายายตุ๋ยมาเช็คเบิ่งน้ำตาล ปกติแล้วสิมีแต่สูงเนาะ มื้อนั้นน้ำตาลสิลดลงอยู่ สามจุดห้า คือปกติแล้วนี่เขาสิบ่ให้ต่ำกว่าห้าเนาะพี่น้องบ่ให้ต่ำกว่าห้า ประมาณห้าประมาณหกเนี่ย ห้าจุดสาม หกเนี่ยส่ำนี่กำลัง คือบ่ให้ต่ำกว่านี้คันถ้าต่ำกว่านี้นี่สิอาจสิช็อกได้นะพี่น้อง นั่นล่ะยายตุ๋ยก็เลยคิดว่า อาจสิเป็นเพราะว่าน้ำตาลเราต่ำ เราถึงบ่ เราถึงมีความรู้สึกว่าอ่อนแอหลาย ยายตุ๋ยก็เลยเอาน้ำส้มพี่น้องเนี่ยยายตุ๋ย เอาน้ำส้มหมอเพิ่นบอกว่าให้เตรียมน้ำส้ม เพิ่นบอกว่าให้เตรียม juice เตรียมอิหยังเอาไว้หรือว่าเป็นพวกไอ้เจลลี่บีนอิหยังหมู่เนี่ยเนาะพี่น้อง นั่นล่ะมื้อนั้นยายตุ๋ยก็เลย ย้านเลานี่หลายยายตุ๋ยก็เอาเทิงน้ำส้มล่ะพี่น้องแล้วก็เลยเอาช็อกโกแลตดาร์กช็อกโกแลตให้เลาให้เลาอมเนาะพี่น้องให้เลากิน บัดนี้มาเช็คเบิ่งเลือดตอนหลังมานี่ก็ขึ้นมาแหน่ก็เกือบห้าพี่น้องนั่นพี่น้องยายตุ๋ยก็เลยพยายามที่สิเช็คเลือดของเรานี่เช็คพยายามที่สิระวังเรื่องเบาหวานของเรา เช็คเลือดเราอยู่ตลอดเวลา ตุ๋ยพยายามที่สิหาอิหยังมาเฮ็ดให้เราให้เราได้เว้าพี่น้อง พยายามที่สิคุยกับเราเฮ็ดให้เรายิ้มให้เราเว้าเพราะว่าขากรรไกรสิได้บ่แข็งแหมพี่น้อง But have a look this. Have a look. Do you like it? Hmm? Do you like it, Pa? This? Do you know this one? Hmm?
เดี๋ยวรอเอาคือเด็กน้อยเด้อพี่น้อง กินข้าวก็ได้อ้อยเอา หืม What? This one?
Dog.
Yeah, that dog. This. This one? Yes. What about this one? What about this? You know this one? Do you know this one? This? This one? พยายามที่สิอ้อยเอาพี่น้อง อ้อยให้เว้าแล้วก็บ่เว้า ยายตุ๋ยคุยกับหมอ ยายตุ๋ยบอกว่า เราบ่ค่อยเว้า เว้าก็ขากรรไกรสิค้าง บัดนี้หมอเพิ่นก็เลยบอกว่าพยายาม ชวนเขาคุยชวนเว้าดูๆ เขาสิได้ ขากรรไกรเขาสิได้ออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลา แล้วอาหารคันถ้าสมมุติว่าเขากินอาหารที่แบบว่าเป็น เป็นแข็งๆหรือว่าเป็นชิ้นบ่ได้ก็ให้เอาเป็นอาหารที่แบบว่าข้น บ่ถึงกับเหลวมากเขาสิได้แบบเขาสิได้แบบว่าออกกำลังกายกล้ามกล้ามเนื้อเขานำเวลาเขากินเขาสิได้นั่นมันสิได้ ออกกำลังกายว่าซั่นเพิ่นว่าคันถ้ามันเหลวเหลวเกินไปก็คือมันก็สิกินคือน้ำล่ะพี่น้องเพิ่นเลยบอกว่าให้เฮ็ดเป็นข้นๆแหน่จักหน่อยว่าซั่นแต่ว่าก็บ่ต้องให้มันมีก้อนมีหยัง มันสิติดคอว่าซั่นเพราะว่าเพราะว่าเพิ่นสิบ่กลืนน่ะนะพี่น้อง Very nice this one very nice one look mm. Wow, look at that. That's good one. See? And very expensive one, this one. Expensive.
ยายตุ๋ยก็ไปไสห่างไกลบ่ได้ดอกพี่น้อง <laughs> ก็สิได้มาเล่นนำอยู่จั่งซี้ตลอด อีกประมาณห้าโมงแค่เลิกเขามาอีกช่วงห้าโมงเขาก็สิเอาเราขึ้นเตียงเลยพี่น้อง ให้เราพักผ่อนคือตามใจทุกอย่างแหละตอนนี้ อยากเฮ็ดหยังก็ตามใจเบิดพี่น้องบ่ขัด อันเฮ็ดอีหยังบ่นั่นบ่ถูกใจแน่นี่หงุดหงิดง่ายง่ายเด้พี่น้องแต่กี้เราบ่เคยเป็นซุมื้อนี้เฮามาเฮ็ดอีหยังคันบ่ถูกใจแน่นี่เหลียวเบิ่งเฮาตั้งแต่ยายตุ๋ยว่าแม่นเลาซังยายตุ๋ย <laughs> เลาเหลียวเบิ่งคือจั่งเลาซังนี่แหมพี่น้องคือแบบว่าเดี๋ยวเหลียวเบิ่งยายตุ๋ยแบบคือยังบ่รู้จักกันจั่งซี้ลางเทื่อน่ะก็เลยคอยนั่นเอาพี่น้องคอยคอยล้อเอา <laughs> คอยล้อคอยหยอกเอายายตุ๋ยก็พามาเบิ่งยายตุ๋ยพามาคุยกับพ่อใหญ่ซื่อเนาะจ้ามื้อนี้ก็บ่ได้ออกไปไสดอกเพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องดูแลพ่อใหญ่บ่ให้ห่างตานะพี่น้องเอ่อนอกจากว่าช่วงใดที่ลูกสาวยายตุ๋ยเอ่อเขามาถึงบ้านแล้วยายตุ๋ยก็จั่งค่อยสิไปออกไปไสมาไสใด <laughs> ก็สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้าเนาะเดี๋ยวยายตุ๋ยสิไปเตรียมกับข้าวให้พ่อใหญ่ก่อนบัดนี้ มาเจอกันคลิปต่อไปเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตุ๋ยนำแน่จ้าก็ขอให้พี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะจ้าปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นอายุยืนอย่าเจ็บอย่าจนนะจ้าเด้อมาเจอกันคลิปต่อไปจ้าสวัสดีจ้า